หลังจากที่เราได้เตรียมเนื้อหาโดยใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ แล้วก็นำเข้ามาในเว็บไซต์ ClassFlow แล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่พวกเราทุกคนนะครับ จะไปเรียนรู้การทำบทเรียนให้เป็นบทเรียนแบบมีปฏิสัมพันธ์ หรือว่า Interactive Lesson นั่นเอง ไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ ClassFlow episode ที่ ยี่สิบสอง มาแล้วครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT Share นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับแหล่งไอเดียนะครับ ในการทำบทเรียนแบบธรรมดา ให้กลายเป็นบทเรียนแบบมีปฏิสัมพันธ์นะครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ จะพาไปเรียนรู้นะครับ ถึงวิธีการแทรก Activity กิจกรรมคำถามต่างๆ เพื่อทำให้บทเรียนที่ดูสุดแสนจะธรรมดาเนี่ยกลายเป็นบทเรียนที่มีปฏิสัมพันธ์มากขึ้นนะครับ มีปฏิสัมพันธ์อะไรครับ เด็กๆมีปฏิสัมพันธ์กับบทเรียน คุณครูสามารถเห็นข้อมูลแบบเรียลไทม์แบบทันทีเลยนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ผมขอแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยมาที่ Youtube นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า ClassFlow แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้ามาที่ YouTube Channel ของ ClassFlow นะครับ และแนะนำนะครับให้ดูคลิปวิดีโอที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้ เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจว่าเมื่อคุณครูเนี่ยได้นำบทเรียนที่มีปฏิสัมพันธ์ไปใช้เนี่ยนักเรียนจะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยอย่างไร หรือว่ามีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับ แล้วถ้าเกิดใครสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะสืบค้นต่อไปได้ในคลิปที่มีเอาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดทำให้บทเรียนนั้นมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะครับ แวะมาที่ YouTube ของ classflow ดอท คอม นะครับ อันนี้ก็อยากจะแนะนำในเบื้องต้นก่อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะกลับมานะครับที่เว็บไซต์ ClassFlow ของเรานะครับ แล้วก็กดไปที่ Resources นะครับ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีการจัดระบบเลยเนี่ย มันก็จะขึ้นเรียงกันแบบนี้นะครับ โดยมีไอคอนที่สังเกตได้ว่าถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็คือบทเรียนนะครับ อันนี้เป็นโฟลเดอร์นะครับ ส่วนอันนี้เป็น Activity หรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับผม ทีนี้นะครับเราจะไปที่บทเรียนเดิมของเรานะครับ คลิกไปนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่า edit lesson นะครับ ในกรณีที่เราต้องการแก้ไขนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้แทรกกิจกรรมใด ๆ เลยนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วิธีการก็คือนะครับ เราต้องการแทรกอะไรลงลงไปตรงไหนนะครับ เราก็เพียงแค่สร้างสไลด์เปล่าขึ้นมานะครับ ผมจะกด add card ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สมมุติว่าเด็กๆทำการศึกษาบทเรียนมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีการอภิปรายกันเนี่ยนะครับ สไลด์ที่เจ็ดเนี่ยนะครับ ผมสร้างคั่นขึ้นมาแบบนี้ แล้วผมก็จะทำการ แทรกนะครับกิจกรรมเข้ามานะครับ โดยการ insert นะครับอ่า insert แล้วสังเกตดูนะครับว่าจะขึ้น select a file ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราจะทำการแทรกกิจกรรมเข้ามาได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอาจจะแทรกกิจกรรมเข้ามาสักกิจกรรมหนึ่งนะครับ พอดีไม่ได้ตั้งชื่อเอาไว้นะครับอ่าโอเค สมมุติว่าผมแทรกเป็น word search เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็กด insert นะครับ หลังจากที่เรามีการให้เด็กๆศึกษาบทเรียนจากคลิปวิดีโอ จากเอกสารประกอบการสอนหรือว่าอ่านหนังสือเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะนะครับคั่นด้วยกิจกรรมแบบนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าพอคุณครูควบคุมมาถึงสไลด์ที่หกเนี่ยนะครับ พอมาสไลด์ที่เจ็ดก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆนั้นมีปฏิสัมพันธ์กับบทเรียนมากยิ่งขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวจะขอแทรกให้เป็นตัวอย่างอีกอันนึงนะครับ ไปที่สไลด์ที่ สิบเอ็ด นะครับ แล้วกด add card นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะกดไปที่ assignment นะครับ assignment แล้วก็ import question นะครับ ในกรณีที่เรามี question เอาไว้แล้วนะครับ มี question หรือว่ามีคำถามไปแล้วคือ เวลาเราเรียนไปแล้วเนี่ย หรือว่ามีการสอนไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะแสดงข้อคำถามเพื่อเป็นการทดสอบย่อยๆ เพื่อวัดประเมินผลสั้นๆนะครับ เป็นการประเมินผลระหว่างเรียนรู้นะครับ ประเมินผลระหว่างเรียนรู้เพื่อที่จะดูข้อมูลว่า เอ๊ะเด็กๆมีความเข้าใจถูกไหมนะ หรือมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนตรงไหนนะครับ เพื่อที่ทำให้คุณครูนั้นมั่นใจว่าอืมจะไปในส่วนต่อไปได้แล้วนะครับ ผมก็จะขออนุญาตกดเป็นตัวอย่างในส่วนของ Digital Citizenship เกรดห้านะครับ ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเชิงลึกว่าจะต้องตรงกันกับเนื้อหานะครับ พอดีว่าตอนนี้ผมได้มีการสร้างไว้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตแทรกเข้ามาในลักษณะแบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ผมอาจจะไม่ตรงกับหัวข้อที่ได้ตั้งเอาไว้นะครับโอเค อันนี้ผมจะเลือกนะครับปึ๊บในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็กด import โอเคครับ หลังจากได้แบบนี้แล้วนะครับ หน้าสไลด์เนี่ยจะเป็นเปล่าๆแบบนี้นะครับ แต่มีจุดสังเกตอยู่นิดนึงก็คือว่าในส่วนของ preview สไลด์ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น question mark แล้วมีขีดสามขีด แล้วก็ขึ้นเป็นตัวเลขของจำนวนข้อนะครับ ที่เราแทรกข้อคำถามเข้ามานะครับ สรุปง่ายๆนะครับว่าการที่เราจะแทรกบทเรียนที่มีปฏิสัมพันธ์เข้ามาได้นั้น เราจะต้องสร้างก่อนในส่วนของ activity นะครับ ในส่วนของ activity ในส่วนของ assignment นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้เรียนเนี่ย ก็ย้อนกลับไปดูในคลิปที่ทำการสร้าง activity หรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งมีเยอะมากๆ แล้วก็ใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับแทรกข้อคำถามเนี่ยนะครับ หรือว่าสร้างยังไงเนี่ย ก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับผม โอเค หลังจากที่เราได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะลองกดไป ทดลองบทเรียนของเรากันนะครับอ่าผมจะขออนุญาตกดไปที่สไลด์ที่หนึ่งแล้วกด deliver นะครับอ่าในลักษณะแบบนี้กด deliver แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็รอให้ทำการโหลดนะครับ เพื่อที่จะเอารหัสโค้ดของคุณครูนะครับ มาให้นักเรียนใส่เนาะโอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็จะขึ้นหน้าจอของคุณครูมาแบบนี้นะครับ ซึ่งรหัสที่จะใช้ในการเข้าชั้นเรียนก็คือ คิว จี พี สี่สิบสอง นะครับ ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยที่ไปสร้างก็จะได้รหัสนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะนำรหัสนี้นะครับไปใส่ในหน้าจอของนักเรียนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดนักเรียนจะเข้าเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะครับ คุณครูก็จะไปที่ Google นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนพิมพ์คำว่า ClassFlow Student Join นะครับ แล้วก็กดเข้าไปในที่หนึ่งนะครับ อ่า ลองดูอีกรอบหนึ่งครับ คิว จี พี สี่สิบสอง นะครับ คิว จี พี สี่สิบสอง แล้วกด Join นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่ชื่อนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นเบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome นะครับ ระบบแนะนำมาแบบนั้นเนาะ โอเคนะครับ ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะกดไปที่การ share screen นะครับ Send Screen all student กด Send นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในหน้าจอของนักเรียนก็จะขึ้นมานะครับ ตามหน้าจอที่คุณครูได้สร้างเอาไว้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอ loading แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาต send ไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม
A few moments later.